รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัน ได้ไม่นะาวีได้อยู่สวัสดีครับ้ังส้อมครับอ๋ออาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสมัรดาต่างยินดีต้อนรับสู่รายการมลายูเดี๋ยวรู้จักสวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ไปเรียนให้เซียนมลายูกันเลยค่ะนี่คุณส้อมทำอะไรอยู่เหรครับอ,อ๋อก,กำลังปบเสื้ออยู่เลยค่ะอาจารย์เส,สื้อแฟนแหละครับผม แฟนค่ะเดี๋ยวค่ะแฟนคุณแม่เป็นเสื้อคุณพ่อค่ะคือว่าไม่ใช่เสื้อคุณพ่อต้องบอกว่าเสื้อของพี่โปรดิวเซอร์ที่ใส่อะใกล้ๆกับคุณพ่อค่ะเพราะว่าใกล้วันพ่อแล้วก็อยากจะซื้อเสื้อให้คุณพ่อนิดนึงจะนี้โอเคไหมครับก็โอเคอยู่ค่ะแต่ถ้าอาจารย์ซื้อให้ก็จะโอเคมากเลยนะคะโอเคครับ ไปไม่ถูกเลยเอาเป็นว่าวันนี้ <Okay. S 2> ค่ะจารยหมหนพอพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าผู้ชายส้มก็อยากจะเรียนทางคําศัพท์แล้วก็ประโยคเกี่ยวกับ,ร,บร้านขายเสื้อผ้าผู้ชายดีไหมคะดีเลยครับเพราะว่าเผื่อสมมุติว่าชาวมาเลเซียเนี่ยมาที่ไทยแล้วมาร้านขายเสื้อผ้าผู้ชายพวกเราจะได้พูดได้เ,เราจะได้ลดราคาให้เขาได้ด้ยวยใช่แล้วเราก็จะได้เพิ่มยอดขายให้กับ สินค้าของไทยเราด้วยใช่ค่ะอ่าเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะก่อนที่จะไปคำศัพ์นะคะไปช่วงนี้กันก่อนในช่วงมาเลย,ย์ยูรู้ยังค่ะตอนเกาะลังกาวีเกาะลังกาวี ประกอบด้วยกลุ่มเกาะเมืองร้อนจำนวน104เกาะซึ่ง36เกาะจะเป็นเกาะหินอ่อนเกือบทั้งสิ้นตั้งอยู่ใกล้ทะเลตะวันตกเฉียงเหนือของคาบสมุทรมาเลเซียห่างจากเมืองกัวลาบาลิสประมาณ30กิโลเมตรและเมืองกัวลาเคดา51กิโลเมตรเกาะน,นี้เต็มไปด้วยนิยายประพันปราสมัยโบราณที่เล่าสืบต่อกันมามีทั้งผีสิงและนกยักษ นักรบผู้กล้าหาญและนางฟ้าที่สวยงามรวมทั้งเรื่องการต่อสู้และความรักในฐานะที่เกาะลังกาวีเปรียบเสมือนสวงสวรรค์ตามธรรมชาติจึงหาที่ใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาเทียบไม่ได้เลย เก็ดความรู้นะคะทุกครั้งเนี่ยความรู้แน่นเหมือนเดิมค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้มากันที่คําศัพท์ของเสื้อผ้าผู้ชายกันบ้างดีกว่าอาจารย์คะครับเริ่มดีกว่าค่ะเพราะตอนนี้พี่โปรดิวเซอร์เตรียมมาเพียบเลยเพียบเลยครับงั้นคาศัพท์แรกที่เกี่ยวข้องน่าจะเป็นเรื่องของร้านขายเสื้อผ้าดีกว่าะนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติหลายหลายคนที่จะนําภาษาไปฝึกฝนเนี่ยอาจจะทาธุรกิจเกี่ยวกับการขายเสื้อผ้าอยู่ะนะครับก็อาจจะไปปรับ ประยุกต์ได้นะครับฉะนั้นคําแรกเลยนะครับคนขายเสื้อผ้าเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นเสื้อผ้าของผู้ชายเนี่ยเราก็จะใช้คําว่าเปิร<อ>์นจูลปากายันเลลากีดูยาวนะครับเริ่มแรกมาก็ <c oughs> ยากเลยค่ะค <c oughs> ขออีกทีค่ะครับไม่ต้องตกใจบอกแล้วนะฮะซ้ําได้นะครับพูดซ้ําตามผมได้อ่ะพูดตามผมนะครับเปิร์นจูลเปิร์นจูลเปิร์นจูลอ่าเปิร์นจูลอ่าถูกต้องปากายันปากายันอ่าเลลากี เลลากีครับรวมกันก็คือเปิร์นจูลปากกยันเลลากีนะครับคำต่อไปนะครับเกอรไดปากกยันเลลากี mm hmm. ออกเสียงตามผมครับเกอไดเกอไดปาไกยันปากกยันเลลากีเลลากีเห็นไหมครับคุณผู้ชมคุณส้มฝึกพูดครั้งแรกนะครับก็ออกเสียงได้อย่างนี้แล้ว ถ้าคุณผู้ชมดูบ่อยๆพูดได้แน่นอนกระไดปกจยันเลรากีนะครับก็มีความหมายว่าร้านขายเสื้อผ้าชายหรือร้านขายเสื้อผ้าสุภาพบุรุษนั่นเองนะครับซึ่งมาจากคําว่าเกิดไดนะครับเกิดไดแปลว่าร้านนะครับก็ปักยันเลรากีก็คือเสื้อผ้าชายอยู่แล้วฉะนั้นปักยันเลลากีกระไดปกจยันเลรากีก็แปลว่าร้านขายเสื้อผ้าชายครับต่อไปเราอาจจะใช้คําที่มีความหมายใกล้เคียงกันก็ได้นะครับก็คือคําว่าเกรดไดบาจูเลลากีเกิดไดบาจู เลลาเกียมครับเริ่มคล่องขึ้นแล้วเห็นไหมครับเกดด้บาจูเลลากีมาจากสามคำคือคําว่าเกดด้ครับแปลว่าร้านบาจูบาจูบาจูแปลว่าเสื้อนะครับแปลว่าเสื้ออ่าทั้งเสื้อผู้ชายเสื้อผู้หญิงใช่เรียกรวมๆกันเป็นบาจูได้เลยครับคาต่อไปก็เลลากีก็คือผู้ชายใช่ไหมครับถ้าเราไม่ใส่คําว่าเลลากีก็เป็นเกดด้บาจูก็ร้านขายเสื้อผ้านั่นเองนะครับทีนี้ พอเราพูดถึงร้านแล้วนะครับในร้านก็จะมีพวกเสื้อผ้าต่างๆมากมายใช่ไหมครับขอก่อนค่ะอาจารย์เพราะว่าเตรียมมาเอานี่ก่อนเลยเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตมีเสียงเล็กน้อยด้วยเสื้อเชิ้ตค่ะอันนี้เสื้อเชิ้ตนะครับเสื้อเชิ้ตในภาษาบาจูเนี่ยนะครับเรียกได้สองคำนะครับก็คือคําว่าบาจูที่ผมพูดไปเมื่อกี้ถ้านนี้แค่ก็บาจูแต่ถ้าชี้เฉพาะไปที่เสื้อเชิ้ตบาจูบาจูดีครับที่เน้นบาจูอย่างเงี้ย ถ้าเราออกเสียงยูตรงนี้ไม่ได้ซึ่งตัวเจเนี่ยนะครับมันจะออกเสียงคล้ายๆต,ตัวตัวจอจานยอยักษ์ผสมกันนะ,ะหรืออาจจะเป็นชอช้างก็ได้บาชูอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆง่ายกว่านั้นครับออกเสียงเป็นยอยักษ์ชัดๆเลยครับบายูบายูถูกต้องครับบายูก็ได้ฉะนั้นบายูแปลว่าเสื้อแปลว่าเสื้อครับแต่ถ้าเราต้องการเน้นเสื้อที่มีกระดุมหรือเสื้อ,อหรือเสื้อ <ๆ S 1> เชิ้ตใช่ตัวนี้เรียกว่าเกอร์เมีา เกอเมจาหรือเกอเมจานั่นเองนะครับเพราะว่าตัวเจเป็นยอยักษ์ได้เกอเมจาเกอเมจาอันนี้ก็เป็นเสื้อเชิดครับเสื้อเชิดถัดจากเสื้อเชิดนี่ค่ะเสื้อคอกลมเสื้อคอกลม,มเสื้อยืดคอกลม<า>นะครับในภาษามลายูก็ใช้คล้ายๆแต่เรามีราคาด้วยเก็บก่อนในภาษามลายูก็จะใช้คล้ <c oughs> า,ายๆกับภาษาอังกฤษหรือที่เราใช้อยู่ก็คือเสื้อทีเชิดใช่ไหมครับเสื้อคอคอกลมหรือเสื้อทีเชิดก็ใช้ทับศัพท์2คํา ก็คือคำว่าบาจูบาจูกับคำว่าทีบาจูทีอ่าบาจูทีแต่เนื่องจากตัวทีในภาษาลายูเนี่ยนะครับก็จะออกเสียงเป็นตีก็ได้นะครับอ่าฉะนั้นบาจูตีบาบาจูบาจูตีบาจูตีอ่าบาจูตีก็คือเสื้อเชิ้ตเอ่อเสื้อคอกลมอ่าเสื้อยืดคอกลมหรือบาจูตีเชิ้ตบาบาจูตีเชิ้ตอ่าบาจูตีเชิ้ตก็เป็นเสื้อคอกลมได้นะครับต่อไปครับ นี่เลยเป็นกางเกงค่ะอาจารย์อันนี้ตัวใหญ่มากของพี่โปรดิวเซอร์ค่ะคำว่ากางเกงนะครับในภาษามลายูก็คือคำว่าสลัวนะครับสลัวเดี๋ยวคุณซ้มออกเสียงตามผมอีกครั้งนะครับสลัวสลัวอ่าสลัวนะครับสลัวคำนี้ก็แปลว่ากางเกงนะครับต่อกันที่นี่เลยเสื้อสูทค่ะอาจารย์เสื้อสูทนะครับเสื้อสูทก็ในภาษามลายูเรียกง่ายๆนะครับก็คือกดกด กดกดนะครับ K O T กดกดนะครับกดก็คือเสื้อโค้ดนั่นเองอ่านะครับเราเราเรียกเสื้อโค้ตคนมาเลเรียกสั้นๆหน่อยเพราะตัว K เนี่ยคือกอไก่นะครับ K O T ก็กดนะฮะหรือเรียกบาจูกดเสื้อโค้ดนั่นเองนะครับค่ะเอาล่ะอันนี้ขออีกหนึ่งตัวได้ไหมคะอาจารย์อันนี้ก็ เป็นเสื้อผู้ชายค่ะตัวนี้ก็เป็นเสื้อที่ใส่คลุมเหมือนกันฉะนั้นก็มีความหมายเดียวกับเสื้อสูเม่อครู่ก็คือบายูกดนะครับบายูกตดบายูกตดครับบายูกตดใช่พูดถูกไหมคะถูกต้องแล้วครับบายูแหมวันนี้คําศัพท์แน่นมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ประโยคยาวๆสวยๆในภาษามาเายนกันต่อค่ะในช่วงนี้พูดจามาเายนค่ะ สนุกเลยนะคะคุณผู้ชมเรามาต่อกันที่ประโยคยาวๆค่ะในช่วงพูดจาม,มาลาย,ยูนี่แหละค่ะอาจารย์ค่ะคำถามแรกเลยประโยคแรกที่ส้มอยากจะถามอาจารย์สมมุติว่าส้มอยากได้สิ่งสิ่งหนึ่งส้มจะพูดว่า,าต้องการซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนขายเราจะพูดไงดีครับถ้ามีลูกค้าเข้ามาถามบางทีเขาอาจจะเลือกใช่ไหมแล้วก็ถามได้เลยครับต้องการซื้ออะไร<อ>นะครับก็ประโยคนี้นะฮะก็ง่ายจังต้องการซื้ออะไรจบแล้วออะไหมง่ายมากเลยครับก็คือ ต้วนเฮนดะบลีอเปอร์อย่าพูดตามผมอีกครั้งนะครับต้วนต้วนเฮนดะเฮนดะเบรีเบรีอเปอร์อเปอร์ต้วนเฮนดะบลีอเปอร์นะครับคำนี้ก็มีความหมายว่าคุณต้องการซื้ออะไรนะครับมาจากคำว่าต้วนที่แปลว่าคุณค่ะแต่ครับเฮนดะแปลว่าต้องการนะครับเบอร์ลีแปลว่าซื้อซึ่งเบอร์ลีเนี่ยบางทีเขาอาจจะพูดเป็นมมเบอร์ลีก็ได้นะครับ สมมุติว่าอย่างส้มเนี้ยเป็นคนใส่ไซส์สเนี่ยอาจารย์ก็อาจจะเป็นผู้ชายตัวใหญ่กว่าส้มนิดหนึ่งเราจะยังไงดีคะถ้าอาจารย์ถ้าสมมติพนักงานเขาจะต้องถามไซส์เราเงนี้คะ่ะไซส์เนี่ยจริงๆในภาษามลายูก็ใช้ทับศัพท์นะครับก็คือไซส์ในภาษามลายูก็ไซส์นะฮะไซส์ที่นี้คำว่าไซส์เนี่ยนะครับหรือขนาดเนี่ย ถ้าเป็นภาษามลายูทั่วไปเนี่ยมันก็คือใช้คําว่าอูกูรันอูกูรันอานี้เป็นภาษามลายูไงอูกูรันก็แปลว่าไซส์หรือขนาดเหมือนกันฉะนั้นคาว่าอูกูรันกับคาว่าไซส์เนี่ยคือคําเดียวกันนะแต่อูกูรันเนี่ยเป็นรักษาภาษามลายูส่วนไซส์เป็นรักษาภาษาอังกฤษนะครับใช้ได้2แบบแต่ปัจจุบันเราก็ใช้ทับศัพท์นะฮะเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้ถ้าเราจะต้องการถามไซส์อะไรเป็นภาษามลายูนะครับเราก็ยังใช้อีกสำนวนก็คืออูกูรันอัปเปอ กูรันอาเปอร์ไซส์อะไรเช่นเดียวกันเหมือนกับคําว่าไซส์อาเปอร์นั่นเองครับค่ะนะคะอ่ะทีนี้เรามาต่อเลยค่ะเมื่อกี้เราถามไซส์แล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้สมมติส้มก็เป็นผู้หญิงส้มก็ตอบแทนเลยว่าฉันต้องการไซส์เอสอย่างนี้เรายังไงดีคะอาจารย์รจริงๆอย่างที่บอกแล้วครับว่าภาษามลายูเนี่ยใช้คํายืมในภาษาอังกฤษซะเยอะใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยพอเป็นไซส์ก็คือขนาดนะครับพอเป็นไซส์ขนาดเล็กหรือไซส์ S เนี่ยเราก็ใช้ทับศัพท์เลยไซส์เอส ไซส์ S ไซส์ S นะครับไซส์ S เนี่ยฉะนั้นถ้าเราบอกว่าฉันต้องการไซส์ S อ่าฉันต้องการไซส์เล็กฉันต้องการไซส์ S ก็พูดได้เลยค่ะสัยเมาส์ไซส์ S อสสัยเมาส์ไซส์เอ่ะพูดตามผมครับสัยสัยม้าหูม้าหูไซส์ไซส์ S ซเออร์มาหูไซเอสไซเอแปลว่าฉันมาฮูแปลว่าต้องการาไซก็คือขนาดะฉะนั้นเราก็ใส่ขนาดที่เราต้องการไปเลยฉะนั้นไซเอสเนี่ยแน่นอนเสื้อผ้าคนขายเสื้อผ้าจะรู้แล้ว,ว่าไซเอสก็คือไซเล็กแต่ทีนี้ถ้าเราต้องการขยายว่าเล็กเนี่ยคืออะไร,รไะตัวเอสเนี่ยมันก็คือ Small ในภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะแต่ภาษา马来อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเกอร์จิล ุ้นไหมคำนี้เกร์จิวกระจิวกระจิวเล็กเกอร์จิวเล็กเกอร์จิเล็กกระจิวเป็นเทคนิคในการจำใช่นั้นตัวเกอจิวตัวนี้ก็คือเล็กเล็กอ่าทีนี้พอขนาดกลางบ้างอ่าหรือไซส์เอ็มใช่ไหมไซส์เอ็มขนาดกลางก็คือมีเดียมที่เราเรารารู้กันภาษามลายูจะใช้เซอร์เดอฮานาเซอร์เดอฮานาเซอร์เดอฮานาอันนี้ก็เป็นไซส์ขนาดกลางฉะนั้นเราก็บอกว่าไซส์เซอร์เดอฮานาใช่ไหมไซส์เซอร์เดอฮานาใช่ไซส์เซเดฮานาไซส์เอ็มโอเคอ่ะต่อไป ไซส์ต้องใหญ่ข l a r g าตัว L ตัว L ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับไซส์แบบผมเนี่ยนะนะครับไซส์ใหญ่ก็จะใช้เป็นไซส์เบอร์ซาเบอร์ซาเบอร์ซาแปลว่าใหญ่แต่ที่นี้ถ้าสมมติว่าคุณส้มไปซื้อเสื้อผ้าอ่าอีกนิดนึงขอแบบประโยคสุดท้ายค่ะอาจารย์ถ้าคุณส้มไปซื้อเสื้อผ้าแล้วอยากจะลองอยากลองเสื้อผ้าบ้างก็ใช้คําว่าเบอร์เลสไอยาโจบาค่ะยากอันนี้ยากเหรออ่าโอเคยากไม่เป็นไรพูดตามผมช้าๆนะครับเบอร์เล โบเลโบเลอ่าโบเล่ไซเยอร์ไซเยอร์โจบาโจบาอ่าโบเลนี่แปลว่าสามารถนะครับได้ไหมประมาณนี้สามารถได้อ่าพอใส่ไซยานะข้าไปบไซเยอร์เนี่ยนะแปลว่าฉันเนี่ยโบเลซาซยาจะเป็นคำถามได้ไหมฉันขอลองได้ไหมฉันขอได้ไหมฉันสามารถไหมอันนี้เป็นคำถามสามารถอะไรก็ตามด้วยคำกริยาก็คือคำว่าโจบา Mm. โจบาโจบาตรงนี้ถ้าเราสังเกตว่ามัน<ะ>เขียนด้วยตัว C ใช่ไหม<ะ>ครับแต่ว่าในภาษาลายูเนี่ยตัว C คือจอจานนะอ่าฉะนั้นโจบาก็แปลว่าลอง อ่าบเลเซียโจบ่าขอให้ฉันลองหน่อยได้ไหมอันนี้ก็เป็นประโยคที่เราใช้ในร้านขายเสื้อผ้าได้ครับค่ะโอ้โหวันนี้คำศัพท์แน่นมากค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวหลังจากเรียนภาษามาลยูกับอาจารย์เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะรีบบึ่งไปซื้อเสื้อผ้าคุณพ่อเลยค่ะแต่ว่าทิ้งทานนิดนึงนะอย่างพี่ๆท,ที่เปิดร้านขายเสื้อผ้าผู้ชายเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ได้เรียนทั้งศัพท์แล้วก็ประโยคกันแล้วนะคะรับรองว่าถ้าเกิดมีคนมาเลเซียมาเนี่ยพูดกับเขาได้แน่นอนค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมกับรายการมาลายูเดี๋วรู้ ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังนะคะได้ที่ www.etvthai.tv ค่ะวันนี้ส้มกับอาจารย์โรเซฟลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ